ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมนะคะแซมมี่ได้เป็นพิธีกรในงาน Binance ที เอช Super Meetup ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมประวัติศาสตร์ในการรวมตัวครั้งแรกของคอมมู Binance ที เอช by Gulf Binance นั่นเองค่ะ
I think my last words
ซึ่งภายในงานนะคะก็มี ซี อี โอ ของ Binance คือคุณ Richard Teng แล้วก็ ซี อี โอ ของ Gulf Binance คุณนิรันดร์นะคะก็มาอยู่ใน Super Meetup ด้วยค่ะ
Our executives for the photo opportunity, and right after this, the team Binance and Binance T H, please be prepared. Make sure that your photo ready, because I will ask all of you to join all of them once again
ซึ่งภายในงานก็มีการจัดกิจกรรมได้เล่นเกมร่วมกันนะคะ
on stage.
ตอบคำถามใครกดเร็วกด
อยากจะเล่าให้ฟังนะคะใครที่ยังไม่เคยเล่นเกม Kahoot เนี่ย
ถูกเร็วที่สุดก็รับรางวัลไปเลยรวมถึง
และก็ตั้งใจฟังก่อนหน้านี้เมื่อกี้ตั้งใจฟังเรียบร้อยแล้วนะว่าคุณนิรันดร์เองหรือว่าคุณริชาร์ดคุณริช
ทายรางวัล ราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์ของ Bitcoin ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ไม่เท่ากับตอนนี้เลยค่ะ
มากเลยค่ะ จากนี้เราจะไปแจกรางวัลกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับรางวัลกันเรามาการบิตคอยนะคะซึ่งคือเดือนไหน จะเป็นเมษามิถุนาพฤษภาโอ้ยติดอยู่ในหัวแต่นึกไม่ออกเลยจะเอาอันไหนดีนะ เลือกเลยค่ะ Binance T H และที่สำคัญนะคะ Hashtag นะคะ all with Binance T H หรือ Binance T H is more ค่ะ
แล้วก็มีมินิ คอนเสิร์ตปิดท้ายนะ คะด้วยวงลิปตาค่ะขอบคุณ Binance ที เอช ที่ให้แซมมี่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้มีความสุขสนุกกันมากเลยขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ร้องเพลงให้กับทุกคนได้มีความสุขไปพร้อมๆกันขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณคาโตะและคุณแทนจากวงลิปตาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห รูป ใหญ่มากเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ